สวัสดีครับทุกคน ในช่วงวันหยุดนะครับ ก็ไปหาหนังสือดีๆอ่านนะครับผมมีโอกาสไปที่งานเป็นครั้งแรกเลยนะครับผม ที่มีชื่อว่า Big Bad Wolf Book Fair นะครับ จัดขึ้นที่กรุงเทพเองนะครับผม แล้วก็มี section ที่น่าสนใจมากครับ ชื่อว่า Religion นะครับ ซึ่งก็คือมีหนังสือเกี่ยวกับพระคัมภีร์เยอะแยะเลยครับ แล้วที่ผมก็ได้มา เป็นอะไรที่ rare item มากๆนะครับผม ถูกและดีมากๆผมหนังสือเล่มนี้นะครับ Love Letters from God นะครับผม เป็นจดหมายรักจากพระเจ้านะครับ ผมก็จะมีบทความต่างๆ ที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับฉบับนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องด้วยกันนะครับผม แล้วเราก็ มาดูซิว่าเหมาะกับพวกเราหรือไม่ ผมบอกเลยบอกว่า คุ้มค่ามากๆครับผมสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยก็คือจดหมายรักจากพระเจ้านะครับ แต่ว่าเล่มนี้ เขาทำให้เรา เห็นชัดและเข้าใจมากขึ้นนะครับ เป็นฉบับ NIrV นะครับผม ก็คือเป็นฉบับที่อ่าน เข้าใจได้ดีขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับผู้อ่านนะครับผม ที่จะเริ่มอ่านนะครับผม The perfect Bible to introduce your children to God's great love เป็นพระคัมภีร์ที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ที่จะแนะนำให้เด็กๆ ลูกๆของเราเนี่ย ได้รู้จักกับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าครับ จะเป็นยังไงถ้าหากว่า ลูกของเราเนี่ย หรือเด็กๆของเราเนี่ย ได้อ่านจดหมายที่พระเจ้าเขียนมาให้เขาเป็นส่วนตัวเลยนะครับผม ใช่ไหม ตอนเราเป็นเด็กเราก็ชอบอ่านจดหมายนะครับผม ทีนี้ก็จะมี 80 Love Letters from God นะครับผม มีจดหมายรักจากพระเจ้านะครับผม 80 ฉบับครับ เราก็จะมี ข้อคัมภีร์นะครับผม ไฮไลท์ มีหน้า นำเสนอนะครับผม ฉบับ NIV นะครับ เป็นฉบับที่ดีอยู่แล้ว แต่คราวนี้เขาเพิ่มตัว R เข้าไปตัวเล็กๆนะครับมันคือ reader ครับผม ใช้คำศัพท์ที่เหมาะตั้งแต่เด็กป .3 นะครับผม เพื่อจะพัฒนาการการอ่านนั่นเองครับผม เอาละครับไม่รอช้า เราลองมาแกะกันเลยดีกว่านะครับผม ซีลมาเป็นอย่างดี แข็งแรงคงทนแน่นอน ผมเลือกปกแข็งเพราะว่าปกแข็งจะอยู่ทนนาน ได้ดีกว่า ปกที่เป็นปกหนังนะครับผม โอ้โห โอเคครับ มีความ งดงามนะครับผม โอเค ด้านข้างนะครับผม NIrV ชัดเจนนะครับผม อ่าฮะ จาก Son One Kids นะครับผม โอเค เปิดมาก็จะเป็น ส่วนที่มอบให้กับใครนะครับผมแล้วก็มีข้อพี ตรงนี้จะเป็น2โครินธ์ ครับ 2 Corinthians chapter 3 verse 2 God's wonderful words to you. You yourselves are our letter. You are written on our hearts. ว้าว เป็นข้อความที่ไพเราะมากๆนะครับผม เจ้านั่นแหละ ที่เป็น จดหมายของเรา หรือเป็นตัวอักษรของเรา ถูกเขียนขึ้นบนหัวใจของเรา โอ้โห เพราะมาก โอ้โห How to use this Bible นะครับเขาอธิบายวิธีใช้นะครับผม ข้างในเป็น2สีครับผม เราจะเป็นหน้า contents นะครับ เราก็จะพูดถึง NIrV ที่มาที่ไปอย่างไรนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี เป็น alphabet นะเรียงตามแบบ ลำดับตัวอักษรนะครับ ของพระคัมภีร์ ครับผม คือผมชอบ NIrV ตรงที่ว่า ตรงไหนที่เป็นข้อคัมภีร์นะครับ เขาจะมีข้อคัมภีร์กำกับให้เลยครับ คือรู้เลยว่าอ้างอิงจากพระคัมภีร์เดิมตรงไหนนะครับ ในพระคัมภีร์ใหม่นะ นี่เข้าสู่เนื้อเรื่องเลยนะครับผม แล้วก็จะมีจดหมายนี่ครับ เขียนถึงนี่เราสามารถใส่ชื่อเรา ลงไป จากนั้นจะดูเหมือนว่าพระเจ้ากำลังพูดกับเราโดยตรงครับนี่ลงท้ายที่ชื่อพระเจ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีเขียน write back นะครับ เขียนตอบกับพระเจ้าได้ด้วยนะครับ <laughs> ผมว่าดีนะครับเล่มนี้ ครับผม แล้วก็มีข้อคัมภีร์อ้างอิงนะครับผม น่ารักมากครับ น่าสนใจมากก็จะเป็น2สีอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จะไม่ได้มีภาพสีมากนะครับ ตรงนี้มี Ten Commandments นะครับ มีบัญญัติ10ประการนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ เท่าที่อ่านดูแล้วเนี่ย ผมประทับใจมากๆนะครับ อันนี้ไม่รู้ชื่อว่าตอนท้ายสุดเนี่ยเรามีอะไร โอ้ มีแผนที่ด้วยนะครับผม แผนที่ดีมากครับ ก็จะได้ให้มุมมองความเข้าใจของเรานะครับ แล้วก็มีโน้ตนะครับ เอาไว้จดไว้เขียนนะครับ มี dictionary มีคำอธิบาย ครับผม คำศัพท์ต่างๆที่สำคัญนะครับผม แล้วก็ โดยเฉพาะสำคัญในเล่มนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน ผมบอกว่า ดีมากๆ อยากอ่านจังเลยนะ ว่าจดหมายรักที่พระเจ้าเขียนถึงเราเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ครับ ขอบคุณนะครับที่ได้มีโอกาสติดตามมา การรีวิวพระคัมภีร์ทั้ง3เล่มนะครับ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับพวกเราอย่างมากๆครับ ไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเองครับ เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ